ไม่มีใครเรียก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะรอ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 เบล
เออรู้แล้ว
แม่วันดีเจอกัน
สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้อยู่กันยาวๆ
เจอกันพรุ่งนี้
เช้าเป็นรถตั้งแต่เย็นเป็นหนู
เป็นโมงเช้า
เข้ามาได้เลยลูก
นะได้ดูแล้วดูแล้วมีมีรายชื่อแล้วเขาส่งมาให้แล้ว
ไปไม่ไปนะ
Face of Lenskart
ไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรหรอ
เอาพร้อมไปเลย
อ่ะ
อ๋อค่ะ ก็วันนี้เป็นการเปิดตัว Face of Lenskart ค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์เลยคนแรก
เป็นคนแรกของ Southeast Asia ตื่นเต้นภูมิใจ
ยัง
เธอต่อตรงกลางลูกตรงกลางลูก
เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาเปิดที่ไทยด้วย แล้วก็กำลังจะมีสาขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับใครๆที่อยากลองใกล้บ้านที่ไหนก็ search หาแล้วก็ไปลองได้
อย่างตัวที่ใบเฟิร์นใส่นี่เป็นยังไงคะความพิเศษของตัวนี้
ความพิเศษคือ Biz Collection ค่ะ เขาจะมี charm ให้เลือกหลากหลายมาก คือแกะออกมาแล้วก็แปะเข้าไปได้ แล้วแต่คนชอบบางคนก็แบบมีทั้งเป็นริบบิ้น
อ๋อ
เป็นหัวใจ เป็นอะไรเงี้ย คือก็จะมีความเก๋ๆ แล้วแต่ mood แต่ละวันที่แต่ละคนออกจากบ้านค่ะ
ปกติเราใส่แว่นอยู่แล้ว
ใส่แว่นตลอดค่ะ เพราะว่าแดดมันแรงเนาะ แต่อันเนี้ยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแว่นบ่อย เราก็เปลี่ยน charm ข้างๆเอา ก็แบบโก้แล้ว เพื่อนก็อ้าวแว่นใหม่หรออะไรอย่างงี้
ใส่แล้วก็คือสวยเหมือนใบเฟิร์นเลยถูกปะ
สวยมากกว่าใบเฟิร์นค่ะ
สวยอืม
เบลหา
มามาสวยนี่เฟิร์นตัวปลอมไปเนี่ย
เฮ้
สวยแล้วเฟิร์นตัวปลอมปะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็สวยกว่าไง
ตกใจเลยอะสิ
พูดพูดพูดถึงแล้วความพิเศษที่นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกบ้างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยแบบว้าวมากเลยแบรนด์นี้
คือคนรู้สึกว่าคือดีไซน์เขามันทันสมัยแทบทุกรุ่นเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีเทคโนโลยีที่ทำให้แว่นเบา มีเลนส์ที่แบบตอบสนองได้ทุกสายตาทุกโจทย์เลยก็อยากให้ทุกคนเข้าไปลองก่อน แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันเขาเนี่ยมีแบบ AI ให้เรา try on ด้วย ลองว่าแว่นแบบไหนเหมาะกับหน้าเรา เราก็ลองในแอปเขาก่อนได้เลยค่ะ
อ่า
แล้วชอบอันไหนก็กดสั่งซื้อ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจก็ไปเขามีสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ Lenskart นะคะ
อ๋อ
ชอบขายของค่ะ
เป๊ะมากอ่า
เก่งมากเก่งมากโอเค
ขายของเก่งขายของ
ขายของเก่ง
อ่ะ
อ่ะ
เอาปะ
มันก็ต้องใช้เนาะ
เออ
ใช่ค่ะใช้ตลอด
เอาฝากได้เฟิร์นฝากหน่อยจ้าลูก
ค่ะก็อย่างที่ขายไปเพียบๆ
อ่า อีกที
ดีทุกอย่างจริง ๆค่ะสำหรับเอ่อคนที่ชอบแต่งตัว
ผอมลง
Lenskart ก็ไม่ใช่แค่แว่นสายตาเนาะเขาก็เป็นทั้งแบรนด์แฟชั่นด้วยแล้วก็ตอบโจทย์ทุก
รู้สึก เอาเรื่องผอมนิดนึงนะ
อืมอืมได้
หลายอย่างเลยค่ะที่คนลองคนเองก็ชอบมากๆค่ะแต่งตัวได้หลากหลายมากๆจริงๆ
ผอมมาก
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
เอาเฟิร์นดูแล้วเหมือนผอมลงเยอะเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเออ
พร้อมลงเหรอคะ
เกิดอะไรขึ้น
จริง ๆ ก็ทรงๆเดิมค่ะ แต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้ก็ออกกองอย่างหนักหน่วงสาหัสสากรรจ์มากๆค่ะ
แปลว่าเรามีงาน
อุ้ยอ๋อเว้นเว้นวรรคน่ากลัวมาก
มีงานละครไหม
รักวางน่ากลัววะ
เออ
ตอนนี้ถ่ายซีรีส์ค่ะ ที่ค่อนข้างเอ่อมหากาพย์หน่อยนึงค่ะ ก็จะยาวยาวนานมากๆ แล้วก็ location ก็คนไม่ได้เห็นตึกเลยค่ะ วันนี้เพิ่งได้เข้าห้างตื่นตาตื่นใจมากเลย
เออ ปกติเราเห็นอะไรคุณ
ใช่ไหมคะ
ไม่ปกติเราเห็นอะไร
ที่เวลาไปกองอย่างเงี้ยมันมันมันยังไง
ไปกอง
ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อดินสีแดง
ท้องทุ่งนาเหรอ
ดินสีแดง
ต้นไม้หน้าตาผู้จัดการที่หงิกอย่างเงี้ย
เพราะอากาศร้อน
เออร้อนอยากเข้า
อ๋อ เอ
หน้าหน้า
ง
นี่คือความในใจถูกไหม
หงิกกว่าดาราหงิกกว่าดาราอีกเหรอ
หยิกกว่าดาราค่ะดาราต้องบอกว่าใจเย็นๆนะแป๊บเดียวเดี๋ยวได้กลับบ้าน
อันนี้คือความในใจที่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เราอยากระบาย
บาย
วันนี้มันทิ้งหนูไปเลยตอนแต่งหน้าทำผมเพราะว่าบอกว่าขอเดินห้างหน่อยไม่ไหวแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ่าอ่ะเมื่อกี้เห็นเห็นเรื่องพอมีคนแซวเรื่องหุ่นเรารู้สึกตัวเองไหมว่าแบบจริงๆแล้วมันเท่าเดิมหรือว่ามันลง
จริง ๆเท่าเดิมค่ะ
ลดลง
เท่าเดิม แต่ว่าบางทีก็เราก็มีเสื้อผ้าที่ช่วยอะไรใดๆ
อ่า
อะไรอย่างงี้
อ่า แต่เราชั่งน้ำหนักเราก็ไม่ได้ลด
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำหนักไม่ได้เปลี่ยนไม่เฟิร์น
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ มาสักพักแล้วก็จะบวกลบโลสองโลโดยปกติค่ะวันไหนข้าวกองอร่อยก็ก็ขึ้นหน่อยวันไหนวันไหนก็ไม่ถูกปากบ้างก็โอเคลงนิดหน่อย
แต่ว่า เออโดยรวมก็คือสวยขึ้นไงเพราะใส่แว่น
พูดโอ๊ย <laughs> ลูกค้ารักแย่เลยสวยขึ้นเพราะแว่น
เออ
อ่ะตอนนี้เห็นบอกว่างานที่ถ่าที่ถ่ายอยู่ใกล้ยังไงบ้างแล้วอัปเดตให้ฟังหน่อย
อัปเดตก็คือไม่มีที่สิ้นสุดค่ะตอนนี้ เสร็จภาพยนตร์ไปเรื่องหนึ่งตอนนี้กำลังเหลือเอ่อซีรีส์ที่เฟิร์นบอกว่าค่อนข้างยากลำบากสุดๆของเฟิร์นในตอนนี้
อ่า อืม อืม
แล้วก็อ่าจะเหลืองานค้างๆที่รับไว้อีกประมาณเสร็จสรรพก็สามเรื่อง
อ
โอ้โห
โอ้ย
ไปื
ใช่ไหมคะ
ม
แน่นมาก
อืม
ลืมวันลืมคืนค่ะ
ค่ะ จริง
ไปมูที่ไหนก่อนคนอื่นดาราคนอื่นเขาแทบไม่มีคิวละครคิวซีรีส์กันเลย
อันนี้รับไว้นานแล้ว
อ๋อเราไม่นานแล้ว
รับปากเขาไว้นานแล้ว
ไม่เสียยี่ห้อที่ว่าจองคิว
เออ
จองคิวเฟิร์นข้ามปีก็คือ
สี่
จริง
ต่อไป
จริงๆค่ะ
คือเรื่องจริง
จะเร่งทำให้เร็วที่สุดค่ะทุกวันนี้พูดบทให้กระชับค่ะ
อันนี้
จะได้ปิดกล้องเร็ว
อ๋อ
อันนี้คือเราเหมือนสวนกระแสคนอื่นมากเลยนะมีงานในขณะที่คนอื่นแบบตอนนี้ก็คือแบบเงียบเหงามากเลย
ใช่
โอ้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสทุกคนนะคะ ก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะ จะไม่บ่นว่าโลร้อนหรืออะไรก็ตาม
นะ
เข้าป่าก็เข้าได้อีกค่ะ
เออสรุปเฟิร์นบ่นหรือยายบ่น
อ๋อ
ส่วนใหญ่ยายบ่นค่ะคนคิดในใจ
โอเค ก็คือมีอะไรไม่ดีโยนโยนยาย
โยนไปก่อนแต่มันเรื่องจริงนะคะหนู
อ่า
ยังยังรับได้อีกไหมงานเพราะว่างานเยอะขนาดเนี้ย
เออยายยายต้อง
ถ้าตอนนี้รับได้อีกค่ะ อย่าไปพูดอะไรอย่างนั้น
อ่า
รับมาอีกแต่ว่าเออถ้าอยู่ในห้างในอะไรได้ก็ก็จะขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้คือสะดวกงานรับงานที่ห้างก่อน
เออ
จะดีใจเป็นพิเศษค่ะ
เนาะคิวว่าง
แต่ถ้าไกลก็ยินดีค่ะ
อ่าฮะ
อืมอ่ะ
มีมีเวลาพักผ่อนไหมหรือว่าต้องเจ็ดวันเลยหรือว่า
ถ้าพูดตรงๆตอนนี้ไม่ค่อยมีเรื่องก็ใช่ค่ะ ไม่มีว่างเต็มวันเลยสักวัน
โอ
แต่ว่าเข้าใจได้เพราะเป็น
้
timing ที่พอมันอย่างซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างยากอะเนาะคนนักแสดงเยอะถ่ายยากลำบากเนี่ยก็ก็พยายามเทคิวให้เขาให้มากที่สุด
อ่าฮะก็ยังเป็นบทที่มันแบบดุเดือดแล้วก็นี่ไหมฮะแล้วไง
แสดง
อ่า
เอ้
แม่แม่แม่
ย
มันบอกอย่างนี้พูดไม่ได้โดนฟ้องพูดไม่ได้
อ๋อให้พูดได้ห้าคำเขาบอกว่าให้พูดได้ห้า
อ๋อ
อาครับ
คำห้าคำห้าคำ
อ๋อ ชื่อเรื่องว่า พูดไม่ได้จริงๆค่ะ
เป็นการใบ้ที่ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
เออ
อันนี้อันนี้คือหนังหรือซีรีส์ที่ถ่ายอยู่ที่ซีรีส์
ค่ะ ซีรีส์ค่ะ ซีรีส์
มันเป็นแบบสตรีมมิ่ง
อ่ะ
อันแน่
อันน่า
เกือบแล้วพูดไม่ได้ค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยว่างเลยใช่ไหมแบบงานเรามีต่อเนื่องตลอด
ที่ผ่านมาเหรอคะ
จ้ะ
ย้อนไปลึกแค่ไหนคะ ถ้าเกิดว่าก่อน
เอาในปีนี้ก็ได้อะ
ภายในปีนี้เออ
เอาภายในปีนี้
ปีนี้ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ไม่ได้หยุดเออ
ใช่
โอ้อันนี้คือต้องหาเคล็ดลับแล้วแหละว่าทำไมถึงปังขนาดนี้
เออใช่
ตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดค่ะ
อ๋อ
แต่ใส่แว่นเราจะสวยขึ้น
เออ
เออ
นะคะ โอเค
ดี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 
เออ
ขออนุญาตถามหมดเรื่อง
อ่ะมา
ถามเรื่องหัวใจ
ขออนุญาตถามข่าว
อ่า
ล่าสุด
คราว
ข่าว
เป็นว่าแปลว่าข่าวคราว
ที่ อ่า ต้องขออนุญาตถามตรงๆพอดีว่าท็อปจรณเนาะเพิ่งออกไปออกรายการ แล้วมีการพูดถึงความรักครั้งเก่า
เออ
หลายๆคนก็ใบ้ไปโยงมาแบบเออหวยมาออกที่ใบเฟิร์นว่าหมายถึงใบเฟิร์นหรือเปล่า เราพอจะเห็นข่าวนี้แวบๆบ้างไหม
แวบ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 แต่ว่า
อ่า
ใช่ ใช่เราไหม
คิดว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆ มันก็นานมากๆแล้วอะค่ะใช่
อ่าฮะ
เพราะหลายๆคนก็คิดว่าน่าจะหมายถึงเรานั่นแหละ
ที่บอกเป็นความรักที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
อ่ะถ้าอืม
อ๋ออันนี้อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆค่ะมันมันก็นานมากแล้วจริง
เออ
ๆ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าโดยบริบทเนาะเราก็อาจจะแบบ
อ่า
อ่า
โยงกันไปเองหรือก็ไม่แน่ใจจริง
อ่า
ๆ ค่ะ
อืม
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าเขาหมายถึงเราอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกยังไงบ้างถ้าสมมติอืม
เรื่องนี้ ก็ อันนี้สำหรับเฟิร์นเนาะเฟิร์นอาจจะไม่ได้แปลกใจอะไรเพราะเฟิร์นรู้สึกว่าตัวเฟิร์นเองในทุกความรักที่เคยเกิดขึ้นนะเฟิร์นมั่นใจว่าเฟิร์นเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดในทุกครั้งอะ
อืม
อืม
อืมแต่เขาบอกเขาบอกว่าสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้สำหรับเราล่ะ
แล้ว
เขาหมายถึงคนนั้น
เขาพาพูดเขาพูดเขาพูดเฉยๆไงอ่าสำหรับตัวเราเราเราในมุมมองของเราเอง
ดีกว่า เฟิร์น
เออ
อันเฟิร์นตอบแทนเขาไม่ได้จริงๆค่ะแต่สำหรับของเฟิร์นเฟิร์นไม่มีอะไรเพราะว่ามันก็นานมากแล้ว
อ่าฮะ
เราก็ใช้ชีวิต
อืม
move on ทำงานทำการกันไปแบบนานมากๆแล้วค่ะ
เออเอออ่ะย้อนถามยังยังมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมเจอ
แล้ว แล้ว
ไม่เลยค่ะไม่ไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่อ
อะไรอย่างงี้ไม่เลยเออ
พอมีคนโยงมามาว่าเป็นเราจริงๆเรารู้สึกอะไรไหมหรือหมายความว่าแบบสะดวกใจที่ให้มาให้ใบ้เป็นเราไหม
เออเราเรารู้สึก
ไม่เลยค่ะคนเป็นคนคือหลาย ๆ คนก็โตมากับเราเนาะก็จะเห็นพัฒนาการเห็นทุกอย่างทุกประสบการณ์ความรักของหนูอยู่แล้วอะไรเงี้ยคนว่าก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่ได้ติดใจอะไรเลย
แต่หลายคนบอกว่า mention ในในทางดีเพราะเขาพูดถึงดีมากมาก
เออ
เรายังไม่ได้เห็นรายละเอียดตรงนี้แต่ว่าก็ก็
อ่า
ละเอียดเพราะว่าเราถามเลย
มันก็แล้วแต่ความคิดเห็นคนนะคะ
อ่าก็เรียกว่าเป็นเป็นความทรงจำเนาะที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
อันนั้นก็เราพูดไม่ได้มันน่าจะเป็นแบบสัมภาษณ์บุคคล
เออ อ่า
ทางนั้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบจริงๆ
จริงๆเราสามารถในอนาคตถ้ามีโอกาสร่วมงานกันได้ไหมคะ
จะให้หนูรับงานเพิ่มตอนนี้เลยเหรอคะ
อ่าออกงานออกงาน
ติดต่อได้เลยเนาะ
ถ้าอีกประมาณสองสามปีได้ค่ะเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
เออ
ไม่เคยมีโอกาสเจอกันเลยใช่ไหมเฟย
ไม่มีเลยค่ะ จริงๆคนก็จริง ๆ ก็อย่างที่บอกว่าคนอยู่ในป่าในเขาตรงเนี้ยจริงๆข่าวก็เพิ่งเห็นก่อนมานี่แวบๆเองค่ะ
อืม
ไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรเลย
อ่า
อ่า
แสดงว่าถ้าเกิดมีคนติดต่องานเราจริงๆกับท็อป
คนไม่มีปัญหาเลยค่ะใช่อยู่ที่คิวของเฟิร์นซะมากกว่าว่าจะได้ช่วงไหนนะ
ก็ ไม่มีปัญหา อ๋อ
อ่าได้ช่วงไหนก็ต้องอีกสองปี
คะช่วงการ ใช่ ไม่เล่นนะอันนี้
เออ
เออ
อืมโอเค
อีกอีกอีกสองปีถึงว่าง
เรา
ถ้าความจริงก็เป็นเช่นนั้นค่ะ ความสัจจริง
อืมอืม
อืม
แต่ติดต่อเข้ามาก่อนได้ค่ะ
อ่
อ่า
เผื่อมีอะไรขยับ
าแสดงว่า
จะทำอีกจะทำอีก
ใครใคร
มีมีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษไหมที่แบบว่าแบบนี้ไม่ไม่น่าได้
มีเงื่อนไขไหมมีก็ เออ
ส่วนใหญ่เงื่อนไขหลักๆของคนมีแค่คิวเลยค่ะ คิวลองมาก็เป็นบทที่อยากเล่นหรืออะไรเงี้ยท้าทายแบบเอออ่านแล้ว spark joy ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแล้วใจเราล่ะคะปกติ
หัวใจ
เออหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
เออหัวใจของเราเองของเราเองไง part ของเรา
หัว ว่างมากค่ะ ก็ยังทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออ
มีว่างกว่าพรุ่งนี้เหรอ
นี่ว่างจริงหรือเปล่า
ว่างแต่ว่างกันหมดเลย เออ
ก็ดีแล้วไม่ต้องรีบมีก็ว่างไปด้วยกันแฟนแฟนมันหายาก
เออ
ไม่สวยๆขนาดนี้เขาก็แบบเอ๊ะว่างจริงหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
เออสวยขนาดนี้โสดได้ไง
ว่างจริง ๆ ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ว่างใช่ไหม
ว่างจริง
อ่าแต่ไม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 ่ได้ไม่ได้ว่างเรื่องงานว่างอยู่ใจ
ๆ หัวใจว่าง
อ่า
แต่ว่ากายไม่ว่างเลยตอนนี้ใช่
ไม่มี ทำไม
เหงาไหมเหงา
มีหนุ่มๆมาจีบบ้างไหมคะ
ไม่มีใครจีบเลยค่ะ
ไม่ได้ดูหรือเปล่าไม่ได้เปิดดู inbox inbox หรือ
ไดลงไดเล็กหรือเปล่า
ใจไรเล็กเคยเปิดครั้งหนึ่งแล้วมีแปลกๆเยอะก็เลยรู้สึกว่า
เปล่า
เอ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่เป็นไร เออมันตกใจนิดหน่อย
มาแน มาแนวไหนมาแนว
อ๋อ
มาแนวพูดตรงเนี้ยไม่ได้เลยอะ
ออกอากาศไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ได้เลย
เป็นแนวแบบเซ็นเซอร์อย่างเดียว
โอมหัศจรรย์
จริงๆเราเราอยากมีความรักไหมคะ
จริง ๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีนะ แต่ก็ก็ไม่ได้บอกว่าโอ้ฉันจะปิดใจตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็ยังเชื่อพรหมลิขิตอยู่อย่างนั้นว่า
อ๋อแล้วแล้วไม่เหงาเหรอเวลาแบบอยู่กองอยากหาคนคุยหรือ
เออ ไม่เหงาเลยค่ะ เพราะว่ากองหนูก็ไม่ค่อยได้นั่งเลยค่ะก็ถ่ายอยู่อย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ พอกลับบ้านก็หมดแรงอาบน้ำก็นอนได้เลยค่ะ แล้วไหนจะมีหมาอีกหนึ่ง
เออ เออ
หรือว่าต้องไป
โอ้ยพูดมากแล้วเนี่ยเหมือนไม่ได้เจอคน
หรือว่าต้องไปพึ่งพระแม่ละมูสักนิดนึงไหม
พ่อแม่
พระแม
พระ
่
อ๋อ
โอ้
นึกว่าพึ่งพึ่งพ่อแม่ก็จะต้องพึ่งถุงชนอะไรอย่างงี้
ย เออ
พระแม่เหรอคะก็กลัวขอขอพระแม่มาแล้วดูแลได้ไม่ดีป่ะคะคิดว่าเดี๋ยวถ้าจังหวะอะไรมันพร้อมน่าจะได้มีเหมือนคนอื่นเขาแหละ
อ๋อ
ต้องเป็นจังหวะยังไง
เออ
จังหวะยังไง ต้องเป็นจังหวะยังไงตกหลุมรักเนี่ย
จังหวะตกหลุมรักเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะสิ
แต่ก็รออยู่เนาะยังรออยู่แม่จริงๆ
อ่า
ก็
ไม่ได้รอ
ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขแหละค่ะเฮฮาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆมองมุมมองความรักเรายังเหมือนเดิมไหมคะเฟิร์น
เออก็ยังสวยงามอยู่นะ ก็ยังอยากมีครอบครัวในวันหนึ่ง
อ่า
อืมสเปคเรายังเป็นยังไงสเปคก็เป็นไงหนุ่มตีหรือยังไงบ้างน้องไม้ไหม
ใส่แว่นแล้วสวยขึ้นนะคะแต่ว่าสเปคสเปคไม่มีจริงๆจริง
ไม่เกี่ยวละ
ๆ ผู้ชายไม่มีสเปคจริง
อ่าโอเค
ๆ
โอเคค่ะเฟิร์นขอบคุณค่
ได้ประมาณนี้จ้า
ขอบคุณค่ะเกิดนะลูก
ะ
มุ้ยใส่แว่นแล้วสวยมากเขาบอกว่าคอมเมนต์แล้วสวยเอ้ยใส่แว่นแล้วสวยมาก
แว่นมานี่ค่ะอุ้ยตายละ คนพิมพ์ขอให้รวยๆใส่แว่นแล้วสวยมากพูดมากเนาะวันเนี้ยคิดถึงปะ
นะยังไม่ยังไม่ได้นี่เลย
สวยๆกล้องออฟสวยไง
แป๊บนึงยังไม่ได้โอเคเฟิร์นเฟิร์นถามไปไหนลูกอ่ะโอเคจ้าเก่งมากเลยจ้าหนึ่งสาวสวยมากโอแว่นมากสาวแว่นมากเมื่อคืนมีลงรูปใช่ไหมเนี่ย
เก่งมาก กับโทรศัพท์
เออ
เออเออเยี่ยมเลยจ้าส่งเลย
เราเสร็จแล้วใช่ไหม
ส่ง
ก็จ๋า
มองอยู่ก่อน
ไปไปไปกล้องไปกล้องนี้นะ
มันเจ็บตาปะ
เจ็บตาป่ะ
อ้าว
อ่าเออ
เออ
นั่นแหละฉันนิดนึงแสงไม่ตก สวย เออ อุ๊ยวันนี้มันสวยว่ะ
อุ้ยเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
เฟิร์นเฟิร์นหูแมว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 
คุณแม่ทำยังไงอ่ะ
<laughs> เขาไม่ได้ออกจากป่า
เออโอ้ยแรงมาก อีกที
แต่ไม่รู้จริงๆนะไม่ได้สนใจ
เดี๋ยวนี้เจนว่าเขาทำกัน
หูแมวไง เออ
หูหมาหูหมา
หูหมาหูหมาหูหมา
โอเค โอเค อันไหนวะกูจำไม่ได้อันนี้ปะ
เออหูหมาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอะไรเอาอะไร ไปแล้วเหรอมึงจะไปไหน โอเค งานอะไรไปด้วย
แว่นวันนี้มามีท่าปะ
ฮะ ไม่ไปละแปลกแปลกไม่เอาไม่ไปละไม่ไปละ
วันนี้เขาเหงานะเขาเพิ่งได้เจอเพื่อนเกิร์ล